สิได้มอบหมายให้ทางน้องไม้เพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
โดยก็เป็นเงินอ้ายใหญ่ใจดีจากพังไทยเนาะ
อื มโดย แม่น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 
ก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายขึ้นในเนาะบัดนี้เนาะ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่น้องไม้เอง
ขอให้
<laughs>
อวยพรเนาะ
ขอบคุณเพิ่นหลาย
แม่น
ขอบคุญขอบคุณให้อ้ายขึ้นอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
ๆอืมอยู่ดีมีแห้งเลย
ให้ขึ้นหาเงินกะร่ำรวยเนาะ
ความเจ็บอย่าสิได้เนาะความไข้อย่าสุมี
อืมหาเงินก็จะมีเลย
ให้ร่ำรวยแบบว่าให้การกะที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองให้ราบรื่นเนาะเฮ็ดหยัง
ขอให้หน้าที่การงาน
อืม
กะให้มัน
โดย
โดย
รุ่งเรืองหั่นแหละ
แม่น มา
กะสาวใหม่ขึ้นกะบ่ บ่บ่ค่อยเก่งคือเก่าเนาะว่าอ้ายเนาะกะบ่เป็นหยังเนาะอ้ายเนาะกะ
โดย ก็สิถามเนาะเป็นได้ความรู้สึกเอ่ยตอนนี้ ความรู้สึก
สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนกลับมาพบมาพ้อกับช่องสาววาสนา Channel อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาววาสนาก็จะได้เดินทางมาบ้านคอนเต้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เดินทางมาหาสาวใหม่พร้อมทีมงานเนาะ ทีมงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทีมงานก็มีพ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาแล้วก็น้องพ่อ Channel แล้วก็สาววาสนา Channel เนาะ ก็เฮาก็มี เป็นมาเป็นสะพานบุญอีกเนาะมื้อนี้เนาะก็มีอ้ายใหญ่ใจดีผากเงินมาให้โอนเงินมาให้สาวใหม่เนาะเขาก็จะได้มามอบให้สาวใหม่แล้วก็มาพร้อมทีมงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ เฮากับสิได้อัน มาเบิ่งมานั่นสาวใหม่เกี่ยวข้าวว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบ้านในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งไปส้มกันเลยว่าสาวใหม่ขึ้นตะเกียวข้าวแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง สาวใหม่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เขาไปหาเอ้ยเพิ่นได้บ่
นี่กับน้องเพิ่นก็ อ่าเด้อนั่งพอดี เลยสบายดี
เข้ามาพร้อม
โอ้สบาย
สบายดี
น้องใหม่สบายดี อื
สบายดีน้องอัน
ม
น้องย่ำพลเนาะ
น้องน้ำฝนน้ำสบายดีน้อง
สบายดีล่ะ
สบายด
น้ำฝน
สบาย
สบายดี
ี
ดี
สบายดีสิว่าได้
อืมน้ำฝน
เพิ่นบ่เห็นหงแล้วเพิ่นลืมแก
อ่ากินนี่คือว่าเก่งอยู่กินนี่ บ่น้ำฝน
มาอยู่ผู้เดียวว่าเป็นเป็นเนาะ
กินนี่คือว่าเก่งอยู่เนาะ
อืมอยู่ผู้เดียวเพิ่น
แม่นผู้อยู่ผู้เดียวเอาตัวรอดเนาะ
บัดแม่มาได้บัดบ่เมาวันนี้
ก็เป็นไว้พี่น้องเลย พ่อแม่มาเลยบ่บ่เว้าเนาะ
บ่
เกี่ยวข้าวว่ามื้อนี้ก็
อืมเกี่ยวข้าว
หาจะขึ้นมานี่บ่
อืม
กี่ห่อหน้าตัวเองบ่
เออหน้าตัวเอง
คือหลายคนที่เกี่ยว
เคยน้องมาช่วย
โอ้ยน้องมาซอย
แบบเวลาค่อยแล้วก็เข้าไปคอยไปช่วยหน้าเขาแบบ
โอ้รวมพลังกัน
อืม
ต่างคนต่างไปซอยกันเนาะ
<laughs>
อ่า
อืมไปพี่น้องไอ้ทางน้องใหม่เพิ่นคือว่ารวมพลังกันเนาะ
เราใส่เหือใส่แห้งกันเนาะพ่อพี่น้อง โดย
ว่า
หลายคนมาซอยกันเนาะคือทางเพิ่นนี้แล้วแล้วบ่คือว่ายังบ่ทันเกี่ยว
แม่น
ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวกบเขา
โอ
แต่คันยัง้เขาโบเก้เนาะ
อืมเขาก็ยังบ่แก่
แบบพี่ๆน้องๆใกล้ๆกันแถวนี้เลยเนาะ
ลูกเอ้ยลูกน้องมาช่วยกันแบบ
อ๋อ
สมัยใกล้สิได้แล้วว่านาเจ้านี่
ยังยังบ่
ยังบ่ได้
ยังได้อยู่เนาะ
อ๋อ
อืมยังหลาย
ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่
หาคนมาเกี่ยวน้ำนี่กว่า
ยังยังบ่ได้กิน
เนาะ
โอ้มีคนมาเกี่ยวดอก
บ่มีบ่บ่มีหรือว่าบ่หา
<laughs>
บ่มีดอกบ่เขาเข้าไว้ดอก
โอ้ หรือว่าบ่อยากให้เขามาบ่
บ่มีดอกโทรศัพท์ก็บ่มีอย่าเว้าหลาย
โอ้ <laughs> ถ้าอ้ายใหญ่อยากมาอยากให้มาอยู่ว่ามาเกี่ยวข้าวนำนี่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซื่อๆดอก
มาสิเกี่ยวแล้วเนาะ
บ่น้ำฝน
อ่ะ
มาเพิ่นมาได้กินขนมเด้
อืมถ้าอ้ายใหญ่ให้มาให้มาบ่น้ำฝน
มาว่าสิบ่ได้
โอ้ เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าให้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นเนาะ
เพิ่นบ่สบายหวานนี่ก็
บ่สำบายอีกนะ
เออเมื่อวาน
อืมบ่สบายอีกแล้ว
โอ
ฉันบ่ค่อย้สำบาย
บ่สบาย
แต่พ่อต่างแต่มื้อนั้นเนาะ
อืม
มื้อนั้นนี่เว้าได้มื้อนะ
พักเที่ยงนะบ่สมัยพักเที่ยงแล้ว
อืมก็พักเที่ยงแล้ว
กินข้าวกับหยังเด้เนาะตอนเที่ยงนี่
อืมโดยโดย
เพิ่นไปอันนั้นชื่อเมื่อเช้านี่กินหมู
โอ้ซื้อซีนหมูเช้านี้
อืม
ซื้อรักษาบุญบ่
อืมอยู่ศึกษา
อืมน้องบ่ไปซื้อ
ภาคเขาซื้อเข้าไปภาคของเขา
โอ้ฝากเขาซื้อ
อืม
ฝากคนแถวใกล้เนาะ
อืมหน้าใกล้นี่แหละ
แม่นเพราะว่าไปเจ้าบ่มีรถไปบ่
มีอยู่น้องบ่ได้ไป
โอ้โดยโดยโดย
ก็ค่าเวียกค่างานแน่เนาะ
ค่ะเรียกเนาะก็พาเขาไปเขาได้ไปเลยเนาะ
ข้าวเรียก อืมก็เลยผากของเขา ครับ
เข้าไล่ปันน้ำในบ่เขา
ยังบ่ได้ปั่นพอชอ
โอ้มีแตะเกียไว้
แต่ก็ได้กินข้าวใหม่แล้วบ่
ยังบ่ได้กิน
โอ้
มันยังบ่ได้ปั่นเนาะน้องพลอย
ยังบ่ทันได้กินเนาะ
โอ้ให้ว่าสีเอาเมื่อสี
บ่ได้ซีแล้วทำหมดแล้วจังไปซีอย่าปากลูก
อืม
อย่าปากลูก
โดยโดยโดย
จักแล้ว
<laughs>
อย่าปาก
เนาะ
เป็นก็ยังปากเนาะ
เพิ่นก็มีแต่ยิ้มให้พี่น้องเลยเนาะมื้อนี้เพิ่นก็สิอาจ
มาบ่
น้องน้ำ
สิเว้าบ่ค่อย
น้องน้ำผลก็สิได้กินขนมอีกแล้วนี่
เล่นปานใด อืม
ก็อารมณ์ดีคือมื้อนั้นเลยเนาะ
แม่นอารมณ์ดีให้พี่น้องเลยเนาะ
แบบมื้อนั้นเลย
โดย มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวคือแต่งตัวว่าแต่งตัวดีเป็นพิเศษนะมื้อนี้เบิ่ง
<laughs>
บ่แม่นมีผู้ว่ามาเกี่ยวนำบ่มื้อนี้
<laughs> เนาะ
บ่มีผู้บ่าวดอก
อืม
โอ้บ่มีเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องกันเนาะ
เออมีแต่พี่น้องมาเกี่ยวซอยบางเทื่อเขาก็มาบางเทื่อเขาก็บ่ได้มาเขาคาเวียก
โดยโดยโดย อืมโดยโดย
เพิ่นมาเกี่ยวซอยจักมื้อเลย
คาเวียก เมื่อวานนี่กับมื้อนี้เพิ่นมาซอย
อ๋อสองมื้อนี้เนาะ
อืมสอง
บาทเพิ่นเกี่ยวหาเจ้าเล่ห์เนี่ยเจ้าก็ไปซอยเนาะ
เออไปซอยเขา
ต่าง
ผู้ใหญ่
เวลาเขา
คนต่างมีน้ำใจเนาะน้องใหม่
อืม น้ำใจเฮา
อืมแม่นแม่นแม่น
ใจกันเนาะ
อ๋อโดย
เวลาเฮายากเฮาก็บ่ไปเวลาเฮาบ่ยากเฮาก็ไป
โดย
โดย
ๆอ๋อ
งัวสบายแล้วเนาะมีวันผูกแล้ววันนี้เนาะ
อืมว่าผูกอยู่ลุ่มนะ
อืมมีวันผูกแต่ก็สบายงัว
มันก็มีที่มีบ่อนแหละเนาะ
แค่แน่เฮายามนี่แหละแค่แน่เขาเกี่ยว
แม่น อืม ได้เข้าในเมื่อบ้านบ่น้องใหม่
อืมกับเมื่อบ้านนะ
เมื่อนอนบ้าน
โดย
อืม
บ่ได้นอนนาบ่บัดนี้
โอ้
บ่
โดยโดยโดย
เมื่อ
อ๋ออันนี้คือนอนเผาเขาคือ
อืมนอนเผาเขา
นอนยามหนำหน้ายามเกี่ยวข้าวเนาะ
อืม
นอนนี่นอนยามดำนากับเกี่ยวข้าวบ่
เช้าแล้วเมื่อ อืม
อ๋อแล้วนาก็บ่ได้เข้าไป
เมื่อแล้วนะ
อ๋อแล้วนาแล้วก็เมื่อสิเกี่ยวข้าวแล้วก็เมื่อ
อืมบ่ได้ไปขุดจิรอว่าเดี๋ยวนี้อะก็แต่เกี่ยวข้าวนะ
บ่บ่ได้ไปคูดอยู่
สั่งสั่งกิโลอยู่ได้วานนี่ฮะโทรมาสั่งอยู่โอ้ยอยากได้ได้ได้บ่
เออสั่งจิรอเพิ่นก็ไปขุดเนาะเพิ่นค่าเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่
โดยสิซื้อ
เขาก็เขาก็สั่งอยู่เขาบ่มี
พี่น้องเนาะ
โอ้
เวลาไปคูด
โดยโดยหากมีอยู่ขวยเนาะ
อืมมีอยู่เขามันเลิกได้มันเลิกของ
คันขุดกระดึกอยู่บ่เอ่ย
อืม
มัน
อ๋อ
ไปคูดก็มีแต่ได้ตัวผู้มันบ่แซ่บเนอะมันหกแล้ว
คิดว่าสิขอซื้อกิโลน้ำน้องใหม่จักพันบาท
<laughs>
ขุดจักมือ
คน
กิโล
ได้สิได้เนาะเอ่ยเนาะ
ก็แล้วก็เทื่อกับมือเดียวก็บ่ค่ำก็มี
คนหน้าข้างๆแถวนี้เขาก็บริคุดบ่ขึ้นก็บริคุด
บ่เขาเกี่ยวข้าวมาแล้ว
เกี่ยวเข่าเบิดเนาะ
โอ้แบบค่าเวียกเบิดเนาะ
โดยมีแต่ค่าเวียกเฮ็ดเวียกค่าเฮ็ดเวียกเท่านั้น
ค่าที่เวียกมันแล้ว
อืม
เกี่ยวเข่าไม่เมื่อยเนาะกินหมกค่ะกินสมขามพิเศษหมกขามลกเนาะ
อืม อืมเอานะ
โอ้เมื่อกี้บ่ได้ซื้อน้ำเย็นมาให้น้องเพิ่นเนาะเพราะว่า
<laughs>
ฮ้อน ก็ลืมนึกถึงว่านึกถึงคนฮ้อนเนาะ
โดย
โดย
คำซื้อน้ำแข็งกับเอ่อน้ำชมมาให้คือสินางเอกคักแน่เนาะ
สิสดชื่นเนาะ
<laughs>
แม่นให้สิหวานคักเนาะ
อืมไม่มีบ้านกักเลยนะ
โดย อันนี้ขนาดฮ้อนๆนั่นเราก็ยังหวานได้นะ
เลย
โดย
ขนาดฮ้อนคืออะไรไข้ย่อยแท้ๆก็ยังว่าหวานใจ
น้องน้ำผลมาปากน้องน้ำผลเนี่ยอย่าง
บ่แม่ลูก
โดย
นี้บัดนี้
บ่ว่าไอ้เพิ่นบ่สำบาย
อยากได้ขนมบ่ลูกบ่
อยากได้ขนมบ่น้ำผลอยากได้ปีโป้บ่
อยากได้พี่โป้บ่ เอาพี่โป้ให้ขึ้นเลย
เพิ่นเนี่ยหัวหอนตัวตัว
มื้อนี้ก็มีของ
มอบหมาย เงินให้ทางน้องเพิ่นเนาะก็คือ
โดย
โดย
อ่าพอน้องคนหน้ากลับมารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางย่าอ้ายเพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะ
โดย โดย
โดย
มื้อนี้ก็มาพร้อม
ก็อายใจดีเขาคือเก่าแหละเนาะ
อ่าน้องว่านน้องพลอยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องครับ
โดยมาพร้อมทีมงานเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ โดยมื้อนี้ก็พอน้องคนหน้าก็ได้มี
โดย
เอ่อซื้อปีโป้มานำมาให้น้องน้ำฝนเนาะ
ซื้อพี่โป้เนาะพอน้องพี่ผลขึ้นน้อง
โดย
โรยน้องน้ำฝนมาให้ดู
น้องผลขึ้นมากเนาะ
มาหาไหมลูก
มาให้ลูกละ
มาลูกมาเอาแม่น้ำอันนี้ไว้
มาไว้มาหาไว้
มาเอาไว้ลูกเอา เอาบ่
หาไหมมาหาไว้
อ๋อมาไหมลูก
อืมขึ้นเมินได้หมดนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จังน้อยจังน้อยจังน้อยลุงบ่มาให้อีกแล้วมาไว้
อืมดูบ่มาให้มาหาไว้
มาไว้ลูก
เดี๋ยวมาแกะเองแล้วมีไหม
อืมมาแกะเองเลยลูก
มาแกะกินไว้ มาไว้ลูก
มาแกะมาแกะอ่า
ขึ้นกาจะขึ้นเป็นอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องขึ้นบ่สำบายเนาะยาขึ้น
ก็ บ่เป็นหยังให้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็
คุณบ่สบาย
คืนๆเนาะ
โดย
เกินเลยนะ
มื้อนี้ก็ได้ชื่อซีนมาให้พี่น้องเอ้ยชื่อซีนแห้งมาเนาะก็
มีซีนแห้งเนาะ
มีจำนวนอยู่เจ็ดมัดถ้าว่าได้
เจ็ดมัดบ่
โอ้โดยโดย
น้องพลอยเนาะเจ็ดมัดแล้วก็อันนี้ก็
โดย
มัดหนึ่งก็สิอยู่ประมาณสามหมื่นสามสามสิบพันกีบเนาะมัดหนึ่งเนาะ
โดย
โดยก็เป็นลาวเนาะ
โดยอ่ะก็นี่ก็ให้มอบให้น้องใหม่เนาะ
โดย
โดยกระทั่งมีเงินนำเนาะเงินสดก็เจ็ดแสนกับสามพันกีบเนาะจาก
โอ้
โดย
เดือนที่เฮาสิซื้อเอ่อของซื้อขนมแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดยโดย โดยโดยโดย
โดย
มื้อนี้ก็ ขอน้องคนหน้าก็สิได้มอบหมายให้ทาง น้องใหม่เพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
โดยก็เป็นเงินอ้ายใหญ่ใจดีจากพังไทยเนาะ
อื มโดย แม่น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 
ก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายขึ้นในเนาะมันนี้เนาะ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่น้องใหม่เอง
ขอให้อวยพรเนาะ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆ
แม่น
ขอบบุญขอบคุณให้อ้ายขึ้นอยู่ดีมีแห้งเนาะ
อืมอยู่ดีมีแห้งเลย
ให้ขึ้นหาเงินกะร่ำรวยเนาะ
ความเจ็บอย่าสิได้เนาะความไข้อย่าสุมี
อืมหาเงินก็จะมีเลย
ให้ร่ำรวยแบบว่าให้การกะที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองให้ราบรื่นเนาะเฮ็ด
ขอให้หน้าที่การงาน
อืม
หยังกะให้มัน
โดย
โดย
รุ่งเรืองหั่นแหละ
แม่น ฮะ
กะสาวใหม่ขึ้นกะบ่ บ่บ่ค่อยเก่งคือเก่าเนาะว่าอันอ้ายเนาะกะบ่เป็นหยังเนาะอ้ายเนาะกะ
โดย ก็สิถามเนาะเป็นได้ความรู้สึกเอ่ยตอนนี้ ความรู้สึก
เป็นจังไดความรู้สึกน้องใหม่
ดีใจบ่
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ โอ้ดีใจหลายๆเนาะ
ดีใจ ดีใจหลาย
ยังมีคนหักแพง
อืม
ๆอืม
อยู่เนาะ
โดยโดย
มีคนหักแพงเฮา
ก็คือคืออันอ้ายผู้เก่าผู้เดิมเนี่ยเนาะเพิ่นก็เห็นเมตตาสงสารน้องใหม่เพิ่นเนาะ
โดยเพิ่นก็ยังแนะนำเพิ่นก็ยังนั่นอยู่เนาะ
เพราะว่าน้องใหม่เพิ่นก็บ่มีเอ่อพ่อมีแม่เนาะก็มีแต่ทางครอบครัวก็ยังบ่มีเนาะ
โดย
มีแต่น้องแต่ลูกซื่อๆเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยอ่า เบิ่งแยงตลอดนะ ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางอ้ายใหญ่เฮาเนาะ
โดย
หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
โดย
โดย
ที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงานของเฮานำเนาะ
ทีมงานของพวกเฮาเนาะโดย
โดยก็ได้
โดย
มารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ก็เป็นสะพานบุญให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ฮอดมือสาวใหม่แล้วเนาะ
เพราะว่า แม่นก็ฮอดมือน้องใหม่เพิ่นได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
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 มีจำนวนเงินก็เจ็ดแสนกับสามพันกีบให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดือจากซื้อข้าวซื้อของเนาะหรือ
เจ็ดแสน เก้าพันกีบ
โดย
โดย
ว่าซื้อขนมมาให้น้องเนาะ
โดย
เอามาให้เนาะ
โดย เอ่อ มื้อนี้ก็พอน้องคนหน้าก็สิได้อ่ากราบสบายดีอีกเทื่อนึงโดยสบายด
โดย
ี
โดย
เนาะ
อืม
สสมัยดีมี ผู้เบิ่งผู้เลี้ยงเนาะ
โดย
ก็เลี้ยงเพิ่นก็บ่ได้หวังหยังหลายดอกน้องใหม่ก็คือหวัง
เพิ่นก็แบบ
ขึ้น
แม่น
อืม
อยากให้เนาะ
เป็นสะพาน
อยาก
อยากให้
ให้
ให้เนาะ
บุญแบบ
เนาะ
เฮา
โดยอยากให้
จิตใจขึ้นเนาะขึ้นอยากมีความสุขขึ้นแบบว่าอยาก
แม่น โดย ถ้าอ้ายได้เห็นแล้วก็คือสิมีความสุขเนาะเห็นรอยยิ้มหรือว่าหน้าตาน้องใหม่ที่สดชื่นขึ้นเนาะ
ให้เนาะ
โดย
โดย
แม่นก็บ่ว่าแต่เพิ่นแหละแต่เฮาก็ยังดีใจนำเนาะ
โดย
โดยก็ดีใจแทนเอื้อยเพิ่นเนาะ
อืม โดยโดย แต่เฮาก็ยังดีใจนำที่ไปบุญบ่มื้ออื่น
บ่ได้ไปดอก
บ่ได้ไป
ยากลูก
อื
ไปเป็นลูกมันแดด
อยากลูกแน่เนาะ
มโดยโดย
อีกอย่างก็ค่า
เกี่ยวเข่าแน่เนาะ
อืมเกี่ยวข้าวอีก
เกี่ยวข้าวอีกเนาะ
เขาว่านั่นก็พาลูกไปคำอยากพาลูกไปเที่ยว
อืม
แต่ละปีก็ไปอยู่บ่น้องใหม่
บ่เคยไปนะบ่เคยไปบ่เคยไป
อ๋อบ่เคยไปจักเทื่อ
เพิ่นบ่เคยไป
จักเทื่อ
โอ
บ่ลองไปเบิ่งบ่เอื้อยยังทันอยู่ในมื้ออื่นนี่
้โดยโดย แม่แต่ว่าเป็นมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
มันยาก มันยาก
มื้อมื้อ
ก็ยัง
โดย
สุดท้าย
ทันอยู่
อืม
เลยเนาะ
ถ้าน้อง
กับ
วันที่สามสิบ
ใหม่อยากไปเนาะ
สุดท้าย
เนาะ
โดย
คันสิไปมื้ออื่นก็ยังทันอยู่เนาะ
อืมก็ยังทัน
โดย อันนี้ก็เฮาก็ สัมภาษณ์บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเลยเนาะ
โดยอยู่กก
โดยเพราะว่าเพิ่นขึ้น
เพราะว่า
ต้นขามเนาะพ่อแม่
มาแต่เกี่ยวข้าวอยู่
โดย
พี่น้องเนาะ
ห่มคามเนาะ
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ขึ้นจากเกี่ยวข้าวใหม่ๆให้พี่น้องเลย
โดย
ก็เฮือยังบ่ทันได้ยุบเนาะทางทีมงานของเฮาก็บุกเลย
โดย บุกมานาได้บุกขึ้นนั่นบ
โดยโดย
บุกลงมาในทุ่งนาเลยเนาะ
บุกลงมาในกลางทุ่งนาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น มื้อก่อนก็สิมาฮอดแค่เถียงนาเพิ่นเนาะแต่มื้อนี้มาฮอดทุ่งนามื้อนี้เนาะโดย
โดย โดย
ลงนำเลยเนาะ
เออ ก็ดียังดีบ่กันถ่ายตอนเพิ่นเกี่ยวนำเนาะ
อืม
กลับมาบ่ทันเนาะพอดี
โดยทางน้องเพิ่นก็เที่ยงก่อน
เป็น
เฮามาก็
ช่วงเที่ยง
เมื่อกี้
พอดีเพิ่นขึ้นเลย
พอดีเนาะ
ก่อน
เนาะ
โดย ไปเมื่อย่างชิ้นก็ตำหุงน้ำเด้อ
ก็ ตำมาหงกิน
อืมมีพี่น้องมาเกี่ยวข้าวจักคนมาเนี่ยน้องใหม่
สามคน
โอ้มาซอยสามคน
โดย
กระบวกทั้งเจ้าของก็เป็นหกเนาะ
อืม
อืมโดยโดยโดย อ่ะเป็นกำลังใจให้น้องใหม่เนาะ
สู้ๆต่อไปเนาะ
โดยสู้ต่อไปเนาะ
โดย
เดี๋ยวเขาเดินน้ำเขาขึ้นก็ได้เมื่อนอนบ้านเขาก็จะได้ไปสัมภาษณ์ง่ายแน่เนาะเพราะ
แม่เฮา
อืมไป
ว่า
สิไปสะดวกเนาะ
สบายนั่นแหละ
กลับมาบริ
โดย
โอ้ปีนี้น้องใหม่กะสิบ่นอนหน้าปีนี้
มานา
เมื่อแล้วค่ะ
มีผู้ว่านัดในเมื่อไปจ้ะ
บ่มี เอาได้
<laughs> บ่มีเนาะ
บ่มีดอก
โอ้ยดีใจเด้คำเจ้าว่าโอ้มีผู้บ่าวเนาะ
บ่มี บ่มีผู้บ่าวดอก
เพราะคำยืนยันอย่างเดียวเนาะ
คันมีก็เห็นแล้วมันเกี่ยวข้าวซอยเนาะ
ยันว่า
เลย
โดยแม่ได้เนาะคันมี
เนี่ย
เออ
ก็อีกอย่างก็
อืม
สิว่าว่าติดต่อทางโทรศัพท์มันก็เอื้ออีกอย่างเอื้อยก็บ่มีเนาะบ่มีโทรศัพท์
อืม
โดยโดย
คันเป็นผู้บ่าวก็ต้องเพิ่นก็ต้องแบบเห็นกันเนาะเอื้อยเนาะ
บ่มี เออก็เห็นกัน
แสดงว่าบ่
อืม
ซื่อๆ
มีอหลีเนาะคันมีเพิ่นก็สิมาเกี่ยวข้าวซอยแหล้วเนาะ
อืม อืม
โดย
เลยเพิ่นก็อยู่แบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็ ยังว่างคือเก่าหัวใจก็เนาะแต่ก็สิอีเดือแค่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดใจเนาะ
อืม
อืม
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืมไปเปิดใจ
โดย
ก็ปิดไว้เรื่อยๆก่อน
ปิดไว้
<laughs> ยังบ่ฮอดเวลาเนาะปิด
มัน
ยังบ่ฮอด
ก่อนเนาะ
ยังบ่ฮอดเวลา
เวลาฮอดเวลาเดี๋ยวก็เปิดเนาะ
<laughs>
โดย เปิดนี่ไผได้เสียมาเจอคนแรกเนาะไผได้เสีย
<laughs>
ที่เข้าไปในหัวใจเป็นคนแรกเนาะ
อืม
ถ้าน้องไม้เปิดนี่
บ่ฮู้อนาคตเรื่องนั้นเนาะทำไม
โอ้อนาคตเฮาบัดมีลูกอีกอีกอย่างเฮาก็คิดนำลูกเฮาบัด
ปะไว้เห็นมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
คันลูกไผใหญ่แล้วเออยังบ่รู้จักความมันนี่ลูกก็บ่จักความ
โดย
อื
โดย
ม
โดย
ถ้าเปิดก็แล้วแต่บุญแต่กรรมน้องไม้เนาะว่าสิเจอแบบใดเนาะ
อืมแม่น
โดย
โดย
แม่น
แม่นอยู่
สิซื้อแบบใด
ก็เรื่องนี้ก็เฮาก็สิเว้าให้ว่าเลือกหาผู้ดีเฮาก็บ่ฮู้หรอกเนาะ
อืมยังบ่รู้
โดย
แม่นแล้วแต่เวรแต่กรรมของเฮา
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
เราก็ยังบ่รู้นิสัยใจคอเพิ่นล่ะเนาะ
แม่น แม่นอาจสิเจอเพิ่นพวกที่ว่าอ่าแอบอยู่ตอนนี้ก็ได้
อืม
ทำขึ้นแบบว่าอัน
โดย
หักลูกหักเต้าเฮาก็โอเคเนาะบุญวาสนาของเฮาไปเนาะ
อืม ก็โดย
โดย
อืมโดยโดยโดย
ก็เป็นแนใดทีมงานเฮาก็สินั่นอยู่บ่
ก็ แม่นก็โอเคอยู่เนาะ
สิโอเคเนาะ
โดย
ก็สิได้ล่ำลาน้องก่อนเนาะนี่
ก็สิร่ำลาให้ขึ้นไปกินข้าวเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่
แม่น
เมื่อวานนี้ก็
น้องเนาะขึ้นกะพักเที่ยงแหละ
อันนี้ก็รบกวนน้องนานกันพอสมควรเนาะ
โดย เกี่ยวข้าวมาเมื่อยๆยัง
โดย
โดย
บ่ทันได้กินข้าวเนาะ
โดยอะจังใดก็ล่ำลาน้องใหม่ก่อนเนาะ
โดย ก็สิให้ร่ำลาสมัยกันเนาะ
โดยสบายด
สบายดี
ก็สบายด
โดยสบายด
ี โดย
ี
ี
เฮาก็ได้อู้ได้ร่วมกับสาวใหม่ได้เนาะเฮาก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้อ้ายขึ้นได้เนาะบัดนี้เนาะ เพราะว่าก็เฮาก็ได้มอบให้เอื้อยขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ้ายเนาะก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณแทนสาวใหม่เนาะ ก็ทีมงานเฮาก็มามอบให้แล้วอ้ายเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆก็ สาวาสก็สิได้ร่ำได้ลาเลยเนาะบัดนี้เนาะเดินทางเมื่อบ้านต่อไปเนาะก็สาวใหม่ขึ้นก็ให้ขึ้นพักผ่อนเพราะว่าเฮาก็ดูควรเวลาขึ้นก็มาโดนนานเติบเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเบิด ทุกประเทศเนาะหรือว่าเป็นประเทศไทยประเทศลาวหรือว่าต่างประเทศก็ให้อยู่ดีมีแห้งที่ติดตามรับชมสาวาสมาโดยตลอด ถ้าสาวาสว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องเนาะก็ สาวาสก็สิได้ร่ำลาได้พ่อแม่พี่น้องเลยก็กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี